เอาล่ะวันนี้เรามาพูดคุยหลังดู Jujutsu Kaisen ซีซั่นที่ สอง กันบ้างนะครับ ในคลิปนี้จะมีการพูดถึงพลังของโกโจ การพูดถึงการดำเนินเรื่อง การกำกับเรื่องภาพ และอื่นๆอีกต่างๆ นานานะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณจะอยากรู้ไหมนะครับ แต่ถ้าว่าสำหรับผมแล้วผมอยากพูดครับ เอาเป็นว่าใครอยากฟังครับ กดไลค์กด Subscribe และไปชมพร้อมๆกันเลย กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Anime Zone โซนมันๆของคนวัยโซนนั่นเองนะครับ วันนี้เรามากับคลิปการพูดคุยหลังดูนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมกะจะทำเป็นไลฟ์นะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยทำพูดคุยหลังดูครับกับการดู Chainsaw Man ในตอนที่หนึ่งไปนะครับ แล้วก็มีคนเข้ามาพูดคุยกันเยอะมากนะครับ ในตอนนั้นก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ให้ความสนใจนะ ทีนี้เนี่ยเรามาว่ากันต่อกับ Jujutsu Kaisen ซีซั่นที่สองนะครับว่าทำไมผมถึงทำเป็นไลฟ์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับก็คือตัวไลฟ์ผมเนี่ยมีปัญหาครับ วันนั้นเรากำลังนั่งไลฟ์ส่องอนิเมะมาใหม่ประจำซีซั่นซัมเมอร์กันอยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่าอยู่ๆครับไลฟ์ก็ระเบิดเฉยเลยครับ และผมไม่สามารถเปิดไลฟ์ใหม่ได้เลย ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมเลยเอาเป็นว่าไม่อยากจะไปเสี่ยงตรงนั้นก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าทำเป็นคลิปแบบนี้แหละ แล้วก็ลงไปเลยนะครับ จะได้ตัดต่ออะไรทำให้มันดีๆด้วยนะครับ ทีนี้มาว่าถึง Jujutsu Kaisen ซีซั่นที่สองนะครับ โดยเรื่องแรกที่เราจะพูดก็คือ การที่เขาครับเปลี่ยนตัวผู้กำกับครับทำให้งาน art นะครับลายเส้นมุมกล้องต่างๆ นานาครับมันถูกเปลี่ยนแปลงไปครับ โดยภาคแรกครับเราจะสังเกตว่า Jujutsu Kaisen ครับมีความเป็นการ์ตูนโชเนนสูงมากนะครับในรูปแบบของอนิเมะนะครับมีตัวเอกสามหน่อครับได้แก่อิตาโดริยูจิครับฟูชิงุโระแล้วก็โนบาระครับแล้วก็มีอาจารย์สุดเท่ที่มาในรูปแบบของอาจารย์คาคาชิครับนั่นก็คืออาจารย์โกโจนั่นเองนะครับโดยทั้ง สาม คนที่เป็นตัวหลักนะครับในภาคที่ สอง นี้ไม่ได้มีอยู่นะครับเพราะภาคที่ สอง นี้เนี่ยจะเป็นการย้อนอดีตนะครับของโกโจซาโตรุครับโดยเขาเนี่ยจะย้อนทั้งหมด ห้า ตอนนะครับในภาคที่ สอง นี้นะครับโดยภาค สอง ครับมีความยาวทั้งหมด ยี่สิบห้า ตอนนะครับและจะฉายยาวถึงธันวาคมปีนี้นั่นเองนะครับก็แบ่งเนื้อหาออกเป็น สอง part ครับภาคแรกนี่ก็จะเป็นอดีตของโกโจนะครับที่มี ห้า ตอนครับที่เริ่มฉายตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคมถึงวันที่ สาม สิงหาคมนะครับและต่อมาครับจะมีภาคที่มาฉายกั้นนะครับนั่นก็คือการ recap อดีตนะครับ Jujutsu Kaisen Zero นะครับที่จะฉายวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับแล้วก็นับเป็น หนึ่ง ตอนนะครับต่อมากับการฉายการ recap นะครับ Jujutsu Kaisen ซีซั่นที่หนึ่งนะครับที่จะเริ่มฉายในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับแล้วก็นับเป็น หนึ่ง ตอนนะครับในการ recap นั้นนะครับและครึ่งหลังครับที่ทุกคนต่างรอคอยครับนั่นก็คืออุบัติการแห่งย่านชิบูย่านั่นเองนะครับโดยภาคนี้ครับจะมีทั้งหมด สิบแปด ตอนครับและจะเริ่มฉายนะครับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับยาวไปจนถึงธันวาคมนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าฉายไปยาวๆเลยนะครับจนถึงสิ้นปีเนาะและนี่ก็คือการแบ่ง part นะครับของภาคที่ สอง นี้นะครับก็รอติดตามชมกันไปนะฮะ ทีนี้มาว่าถึงตอนแรกของ Jujutsu Kaisen นะครับว่ามันเป็นยังไงหลังจากเปลี่ยนตัวผู้กำกับนะครับก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นงานของคุณปาร์คนะครับที่ดูแลกำกับในตัวซีรีส์นี้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณโกโชโซโนะครับคนที่มารับไม้ต่อในครั้งนี้เขาไม่เคยทำอนิเมะมาก่อนนะครับคือเขาก็เป็นคนที่มีฝีมือนะครับโลดแล่นในวงการนี้มาเป็นเวลายาวนานนะครับเขาเคยทำทั้ง Fate ทำทั้ง Black Clover นะครับทำ Jujutsu Kaisen ภาคที่หนึ่งนะครับและผลงานอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับโดยงานของเขาครับมันจะมีลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์อยู่นั่นก็คือการกำกับการแอคชั่นครับที่มันเป็นมุมกว้างมากๆนะครับโดยการเลือกตัวผู้กำกับในครั้งนี้ครับก็มีคนคอมเมนต์บอกผมว่ามันเป็นการเลือกตัวที่ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ภาคที่หนึ่งเนี่ยมันจะเน้นหมัดมวยนะครับมันจะเป็นการต่อสู้แบบ hand to hand นะครับศิลปะป้องกันตัวนะครับโดยปาร์คเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องนั้นครับเขาเนี่ยจะใช้ motion cap ครับแล้วก็การต่อสู้ระยะประชิดนะครับทำให้ภาคที่หนึ่งครับต้องเป็นปาร์คเท่านั้นครับในการกำกับแอคชั่นนะครับแต่ถ้าว่าพอมาในภาคนี้เนี่ยทุกคนต่างมีสเกลพลังที่มันยิ่งใหญ่อลังการครับทำให้ฉากต่อสู้มันกว้างขึ้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นงานของคุณโกโชโซโนะเท่านั้นอีกเช่นเคยครับเพราะว่าชายผู้นี้ครับเขาทำ Fate นะครับทำอะไรอีกต่างๆนานาครับสังเกตดูจากงานเก่าๆของเขานะครับจะเห็นได้ว่าการต่อสู้ของเขาเนี่ยจะเป็นทั้งฉากเลยนะครับที่มันขยับนะครับมีการแตกสลายของหินนะครับมีนู่นมีนี่นะครับเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยจะเล็กนิดเดียวนะครับมันอาจจะเป็นการสื่อให้เห็นว่าพลังของพวกโกโจซาโตรุเนี่ยมันแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับและในตอนที่หนึ่งนี้ครับงานภาพเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยครับผมขอจัด tier ไว้อยู่ประมาณเดียวๆกันกับพวก Chainsaw Man ตอนที่หนึ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการผสม ซี จี ครับ การวาดตัวละครครับทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีครับ บางฉากอาจจะมีกระตุกอยู่บ้างครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าฉากแอคชั่นเนี่ยก็ยังทำออกมาได้ดูดีอยู่นะครับ ถึงมันจะไม่ลื่นเท่าภาคหนึ่งก็ตามนะครับ แต่ก็แลกมากับมุมกล้องที่มันเท่กว่าของปาร์คนั่นเองนะครับ ฉากแอคชั่นเรายังจะไม่ได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายครับ จะมีแค่การยิงพลังใส่กัน กระโดดใส่กันนู่นนั่นนี่นะครับ ฉากระเบิดนิดๆหน่อยๆครับ แต่งานฉากเนี่ยเรียกว่ามีการอัปเกรดขึ้นมาจากภาคที่หนึ่งเป็นอย่างมากครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้ดูครับ ลองไปสัมผัสด้วยตาของคุณเองนะครับ อย่าเพิ่งมาเชื่อผมพูดให้มันมากนักนะครับ ลองไปดูกันมาก่อนครับ ถ้าเกิดว่าดูมาแล้วนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ค่อยมาคอมเมนต์กันนะฮะ ทีนี้มาพูดถึงการดำเนินเรื่องนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ การกำกับในตอนที่หนึ่งนี้ครับผมมองว่ามันมีความเป็น cinematic สูงมากครับ เขาอยากจะให้มันเป็นภาพยนตร์ซะเหลือเกิน ไม่รู้ว่าแม่ป้าช่วงนี้ไปอินอะไรกับการกำกับอนิเมะให้มันกลายเป็นหนังนะครับ เปิดตอนแรกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเออมันมีความแบบว่าเป็นหนังแบบ thriller นะครับ หนังแบบให้เราดูว่าเออมันมีอะไรขุ่นๆมัวๆเกิดขึ้นนะครับ สีหน้าตัวละครอิริยาบถต่างๆนานาที่เขาพยายามจะสื่อออกมาผ่านเฟรมนั้นๆนะครับ และเราก็จะได้ค่อยๆเห็นนะครับตัวละครโผล่ออกมาทีละตัวสองตัวนะครับ กับการไขปริศนากับสิ่งที่เจอว่าเออมันจะแก้ปริศนายังไงนะครับในตอนนี้จะกำจัดคำสาปยังไงมีการใช้ความคิดระดมความคิด brainstorm กันนะครับแล้วก็มีการทดลองนะครับทำนู่นทำนี่นะครับจนสุดท้ายก็มีการเปิดตัวพระเอกสุดเท่อย่างโกโจนะครับสมัยที่กำลังเห่อแบบการใช้พลังแบบไม่สนอะไรนะครับมันไม่กางม่านมันไม่ทำอะไรมันไม่สนใจอะไรครับมันเห่อหมอยซะเหลือเกินนะครับในภาคนี้แล้วก็เป็นการเปิดตัวคู่หูของเขานะครับอย่างเกโทนั่นเองนะครับคือทั้งสองคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกันเนาะเออมันก็มีการกำกับให้เราได้เห็นว่าเออทั้งสองคนนี้เนี่ยสนิทสนมกันอย่างไรถึงจะสนิทสนมกันแต่ว่าก็มีแนวคิดที่ไม่ค่อยจะตรงกันบางทีก็กัดกันบ้างก็เป็นเพื่อนกันตามประสาวัยรุ่นอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะสื่อออกมาได้ดีนะครับในภาคนี้และการดำเนินเรื่องเนี่ยผมว่าเขาค่อนข้างที่จะ art แบบ art มากๆนะครับในการกำกับนะไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยครับที่ค่อยๆสลับนู่นสลับนี่ไปมานะครับให้เห็นฉากบ้างให้เราไม่เบื่อนะครับคือมันเหมือนกับกำลังดูซีรีส์โมโนกาตาริอยู่อะแต่ทว่าไม่ใช่เป็นการทำอะไรที่มัน art ขนาดนั้นครับเป็นแค่การสับมุมกล้องนะครับพูดคุยตามประสาอนิเมะวัยรุ่นนะครับแต่มันก็ไม่ได้น่าเบื่อแบบอนิเมะวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเออก็อาจจะเป็น inspiration หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เอามา adapt แล้วรู้สึกว่าเออมัน work นะฮะในภาคนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสำหรับบทพูดไม่น่าเบื่ออะไรมันจะเป็นแบบ slow burn ไปค่อยๆ slow burn ไปแล้วก็ไปเจอจุด peak ในตอนจบนะครับซึ่งก็ถือว่ากำกับออกมาได้ดีครับในตอนที่หนึ่งนี้ทีนี้มาว่ากันต่อกับเรื่องของเพลงครับเพลงเปิดครับผมเนี่ยได้ฟังในตัว พี วี แล้วค่อนข้างที่จะชอบมากๆนะครับสำหรับท่อนฮุกครับวงเล็บท่อนฮุกเท่านั้นนะครับพอได้ไปฟังเพลงเต็มเนี่ยเพลงเต็มมันกลับกลายเป็นว่ามันมีความแบบธรรมดาจืดชืดเกินไปในช่วงแรกนะครับแล้วอยู่ๆก็มีดนตรีที่เร้าขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับผมนึกว่าจะเป็นเพลงเร้าๆทั้งเพลงนะครับก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับชอบแค่ท่อนฮุกเท่านั้นนะครับสำหรับเพลงนี้แต่ถ้าว่าผมเนี่ยกลับชอบตัว เอ็ม วี ที่มันเอามาประกอบเพลงของภาคที่สองนี้นะครับตัว เอ็ม วี เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฉากการ present ตัวละครนะครับฉากต่อสู้นะครับความลื่นไหลความเป็นอนิเมะแนวรั้วโรงเรียนครับ comedy ต่างๆนานาคือ โอ พี ตัวนี้ครับจัดไว้ครบเลยนะครับแต่ตัว โอ พี ตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนทำนะครับอาจจะเป็นตัวผู้กำกับเองหรือเปล่าที่อยากจะทำนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นอีกคนนึงนะครับที่มากำกับ โอ พี เนาะทีนี้มาว่าถึงตัวเพลงปิดนะครับเพลงปิดเนี่ยผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าเออโอเคนะค่อนข้างที่จะชอบเลยชอบกว่าตัว โอ พี อีกนะครับและในตัวงานของ อี ดี เนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับที่พยายามจะสื่อให้เราได้เห็นถึงมิตรภาพของพวกโกโจซาโตรุนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับการ present ฉากครับการ present ชีวิตประจำวันของพวกเขาการ present มิตรภาพของพวกเขาครับมันเป็นอะไรที่เออทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับและตอนสุดท้ายของ เอ็ม วี ในเพลงปิดครับมันก็จะมีการสื่อให้เราได้เห็นถึงทางแยกนะครับที่พวกเขาเนี่ยต่างต้องเดินไปคนละทางนั่นเองนะครับเป็นกิมมิคลูกเล่นเล็กๆน้อยๆครับที่ตัวภาคนี้เขาอยากจะยัดเข้ามานะครับเอาล่ะทีนี้มาว่าถึงความรู้สึกส่วนตัวจริงๆของผมเลยนะกับเรื่องนี้ว่าผมรู้สึกยังไงนะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นผมออกมาด่า Jujutsu Kaisen ซีซั่นที่สองนะครับว่าไอตัวภาคสองนี้เนี่ยทำไมมัน drop ลายเส้นลงวะทำไมลายเส้นเสื้ออาจารย์โกโจเนี่ยมันไม่เหลือบมากๆแบบเดิมดวงตามันก็ไม่เท่ หรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยทำไม detail มันดูลดลงทำไมเปลี่ยน art style อย่างนี้ ถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยน art style แบบนี้เนี่ยมันจะเล่าเรื่องแบบนี้ไม่ได้เชียวหรืออะไรอย่างนี้นะครับซึ่งในตอนนั้นกับตอนนี้ครับความรู้สึกของผมก็ยังไม่ได้ต่างกันมากครับไอฉากแอคชั่นที่ตัวซีซั่นสองนี้ทำครับผมบอกเลยว่ามันก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับที่ดูจะมี detail เยอะเลยนะครับหรือว่าไอการใช้ชีวิตประจำวันครับที่มีการใช้ลายเส้นประหยัดงบอย่างนี้ครับมันก็ไม่ได้มีความลื่นไหลอะไรเป็นพิเศษครับ อีกทั้งยังมีการผสม ซี จี ใส่เข้ามาด้วยครับ งานเขาเนี่ยยิ่งมีแต่จะง่ายยิ่งขึ้นครับ หรือแมปป้าเนี่ยอยากจะแบบว่าประหยัดงบในตรงนี้แล้วเอาไปลงกับอนิเมะเรื่องอื่นหรือเปล่าครับ ทั้งๆที่ตัวนี้เนี่ยคุณควรจะชูให้มันเป็นลูกรักของคุณครับ ทำงานภาพออกมาทำมาตบแม่งเลยยายบ่าทำงานภาพออกมาให้แม่งสวยๆเหมือนภาค Jujutsu Kaisen Zero สิทำมาตบแม่งเลยยายบ่ามันน่าเบื่อแล้วนะ คนเนี่ยเขาติดตาม Jujutsu Kaisen เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันน่าสนใจและตัวละครมันมีเอกลักษณ์ต่างๆนานาครับ ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับยายบะในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยยายบะยังไม่สู้ Jujutsu Kaisen นะครับผมบอกเลยในมิติของตัวละครต่างๆนานาครับยายบะมันค่อนข้างที่จะเป็นเส้นตรงนะครับแต่ Jujutsu Kaisen ครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่ทำให้คนดูแบบเรารู้สึกว่าแบบเออเราอยากจะรู้ว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยมันเป็นใครนะครับมันต่างจากยายบะที่มันจะยัดอดีตตัวละครเยอะแยะมากมายครับใส่เข้ามาในรูปแบบของ flashback ซึ่งมันเล่าอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ว่าการเล่าอย่างนั้นเนี่ยบางทีมันก็เป็นการใช้มุกที่มันซ้ำๆเกินไปครับนั่นเองผมเลยรู้สึกว่า Jujutsu Kaisen เนี่ยมันควรจะทำภาพสวยๆครับออกมาตบกับยายบะและทำเนื้อเรื่องให้มันกระชับทำเนื้อเรื่องให้มันดีๆมากกว่านี้ครับซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าไอ้นี่ไม่สวยนะครับคือมันสวยครับแต่ detail เนี่ยมันยังไม่สวยเท่าภาคศูนย์เท่านั้นเองนะครับเอาเป็นว่าใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับรู้สึกอะไรยังไงกับตอนที่หนึ่งนี้ครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะฮะเอาล่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามครับเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการพูดคุยในวันนี้ครับเพราะว่าผมจะไปทำอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าจะเป็นเรื่องอะไรครับรอติดตามชมกันนะครับเอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบายล็อกเอา